สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบการทำงานของแบ็คโฮรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้คือ KOMATSU พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบขีดแปดนะคะ คันนี้ก็คือบิ้วสีใหม่ทั้งคันนะ สวยมากๆเลย แล้วก็ตัวรถเขาเนี่ยมาพร้อมกับลายหัวเจาะ แล้วก็กล้องมองหลังติดรถมาเลยนะคะ แล้วก็ใช้งานมาน้อยนะ ชั่วโมงน้อยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นเอง เป็นรถมือสองที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ รถคันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ วางเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU SAA สี่ ดี เก้าสิบห้า LE ขีดห้า นะคะ เก้าสิบหกจุดเจ็ด แรงม้า เดี๋ยวช่างทดสอบแรงทดสอบกำลังให้ได้ชมกันเลยค่ะ ไปลองดูความสวยงามรอบๆคันนะคะ KOMATSU พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบขีดแปด จากญี่ปุ่นนะ สภาพเหมือนรถมือหนึ่งเลยคันนี้ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังติดรถมาแบบนี้เลยนะคะ ลายหัวเจาะนะก็มีติดรถมาด้วย ใครจะไปใช้อุปกรณ์เสริมก็คือสามารถติดตั้งได้ง่ายๆเลย คันนี้สวยมากๆนะคะ ใครที่สนใจก็เดี๋ยวทักมาสอบถามกันหลังไมค์ได้เลย คันนี้นะมาพร้อมกับตะแกรงกันกระจกนะ ทั้งด้านหน้าด้านบนด้วย เดี๋ยวลองดูภายในห้องเก็บค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวใครสนใจมาคุยกันต่อหลังไมค์นะคะ